สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ
ต้อนรับเข้าสู่คมชัดลึกบันเทิงไลฟ์ค่ะ วันนี้อยู่กับดิฉันปริมมุกระวีและคุณฟีรัศนนท์ค่ะ
ใช่แล้วฮะ วันศุกร์แล้ววันนี้เนี่ยรู้สึกดีใจมากนี่เพราะว่าถูกใจพี่มากจะได้เจอกับหนุ่มๆสายซีรีส์วายนี่
ทำไมคะถูกใจ ค่ะ
อย่างที่บอกไปว่าทุกๆวันศุกร์นั้นนะครับ ทางคมชัดลึกบันเทิงไลฟ์ของเราจะเชิญแขกรับเชิญนะฮะที่เป็นนักแสดงแล้วก็เกี่ยวเนื่องกับสายซีรีส์สายวายมาพูดคุยกัน วันนี้ก็เลยต้องขอเอาใจแบบหวานๆเออ
ค่ะ อันแน่ๆหวานหวานชุดเราก็บอกแล้วนะว่าหวานจริงแล้วก็เป็นหนุ่มที่แบบเป็นสายหวานด้วย
ถูกต้อง
คนนี้ละมุนสุดๆ
ใช่
ใครรู้ไหมคะคุณผู้ชม น้องเซนค่ะ
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกอ่า
ไม่ต้องคิดแล้วเออ
เออ
มาขนาดนี้แล้วเชื่อว่าหลายคนอ่ะ กดแชร์กดไลค์รอดูแล้วแหละพี่ฟี
ใช่เลยครับผม ซึ่งวันนี้ต้องบอกว่าน้องเซนเนี่ย นอกจากจะทำงานทั้งเบื้องหน้า แล้วก็ได้หันกลับมาลุยงานเบื้องหลัง โอ้โห เป็นผู้จัดที่นับนับไปนับมานี่ก็เป็นอายุน้อยเหมือนกันนะ
อายุน้อยมากใช่ค่ะ
ถูกไหมเออ
แถมยังมีความสามารถพิเศษในหลาย ๆ ด้าน รวมถึงเรื่องพิธีกรด้วยใช่ไหมฟี
เขาอาจจะมาแย่งหน้าที่ของพวกเรา
<laughs> เริ่มหวั่นๆแล้วนะ รอบหน้าอาจจะเชิญมาอ่านข่าวกับเราเลยนี่แหละ
เริ่มหวั่น อ่ะได้พี่อยากต้องไปเลยเออ
ใช่ไหม อ่ะพี่หลบก่อนน้องเซนมา
หลบก่อนให้น้องนะอ่ะเอาเป็นว่าตอนนี้คุณผู้ชมนั้นอยากจะพบเจอกับน้องเซนแล้วฮะน้องเซนอยู่กับเราแล้วครับผม เซนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ่ะ
สวัสดีครับ
ไม่เจอกันนานเลย เจอกันแต่ในโลกออนไลน์จริงๆอ่ะ
ใช่ครับ
ถามถามก่อนอื่นเลยฮะว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้าง เออ
ตอนนี้นะครับ ผมแบบว่าเหมือนแบบเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านการอยู่บ้านแล้ว แล้วผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะเหมือนผมอะไรเงี้ย ตอนนี้ก็คือแบบว่าอยู่บ้านครับ อยู่บ้านเป็นหลัก แล้วก็มาอยู่ออฟฟิศครับ แล้วก็ทำงานแบบเบื้องหลังนี่แหละเป็นหลักครับ
อืม
อืมกิจกรรมในแต่ละวันทำอะไรบ้างคะเซนช่วงนี้
เออเริ่มเริ่มต้นจากแบบตื่นนอนก่อนเลยครับ ผมต้องแบบพยายามทำตาแบบหนังตาบนให้ขึ้นไปอยู่ข้างบนให้ได้
<laughs>
เพราะรู้สึกว่า
<laughs>
หนักหนังตามากแต่ละวันนะฮะ
อืม
<laughs> ครับผมก็ก็ในแต่ละวันก็ส่วนใหญ่ก็แบบพยายามที่จะแบบว่าเอ่อหาอะไรทำให้ตัวเองรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราต้องมีอะไรทำตลอดเวลานะครับ ก็แบบว่าใช้ชีวิตปกติครับ เราก็จะมามาดูแบบงานที่ออฟฟิศมาดูแบบว่าเอองานเบื้องหลังต่างๆอะไรเงี้ยครับผมเราก็จะแบบออกกำลังกายอ่านหนังสืออะไรเงี้ยครับผมมีช้อปปิ้งออนไลน์บ้าง
ค่ะ
<laughs> นั้นครับ
อ่ะก่อนที่จะไปถามถึงเรื่องกิจวัตรประจำวันในช่วงของโควิด สิบเก้า เรามาถามถึงเรื่องการขึ้นแท่นเป็นบอสเป็นผู้จัดซีรีส์กันดีกว่าฮะน้องเซนครับ
ครับ
โอ้โห
ครับ
อายุแค่นี้เอง เออ อยู่ๆพึดจับพลัดจับผลูแล้วก็มันคิดยังไงถึงอ่ะลงตัวเองไปทำซีรีส์เลยทีเดียวอ่ะน้องเซนครับเล่าให้ฟังกันหน่อยฮะ
จริงๆต้องออกตัวก่อนว่าไม่รู้ว่าเรียกว่าผู้จัดหรือเปล่า <laughs> แต่ว่าจริงๆผมผมแบบเป็นส่วนหนึ่งของบริษัท Idol Factory ครับ จริงๆเริ่มต้นจากว่าเราเปิดค่ายก่อน
ครับ
เราเปิดเปิดค่ายแบบว่า
อืม
Idol Factory มาก่อนครับผม แล้วเราก็แบบเออแบบว่ามีน้องๆในค่ายอะไรเงี้ย
ครับ
เราก็เริ่มแบบว่าเอออยากจะทำโปรเจกต์ซีรีส์อะไรเงี้ยครับ น้องๆมีความฝันอยากจะทำ เรารู้สึกว่าเอ้ยถ้าจะทำเกี่ยวกับซีรีส์เราจะทำซีรีส์แนวไหนดี ทำแบบไหนดีอะไรเงี้ย ก็เลยใช้จากความถนัดครับ ด้วยความว่าผมเกิดจากซีรีส์วาย แล้วก็เราโตมากับซีรีส์วายพอสมควร ก็เลยเลือกที่จะหยิบซีรีส์วายเนี่ยมาทำ แล้วก็แบบหาเรื่องราวที่เกี่ยวกับการแอบหลงรักใครสักคนมา มาทำ ก็เลยออกมาเป็นซีรีส์แอบหลงรัก The Series ครับ
เออ
อืม
ซีรีส์เรื่องนี้เนี่ย อ่า ก็คือตอนนี้คือดีลกับทางช่อง สาม เรียบร้อยแล้วว่าจะลงออกอากาศทางช่อง
เออ
สาม แน่นอนใช่ไหมครับ?
เรียบร้อยครับ คือเราจะฉายกันที่ช่อง สาม ทั้ง สอง ช่องทางเลยนะครับ เป็นสดๆเลยที่เอ่อช่อง
เออ
สาม เอช ดี นะครับผม แล้วก็ที่แอปพลิเคชัน
ครับ
สาม พัท ครับ
เออ แล้วก็เรื่องนี้นี่จริง ๆ น้องปริมครับ น้องเขามีการถ่ายทำไปแล้วส่วนหนึ่งใช่ไหมครับน้องเซ้นต์
ใช่ครับ ตอนนี้ถ่ายทำเสร็จแล้วประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
อื
เออแต่เพราะว่าสถานการณ์โควิด
ม
สิบเก้าใช่ไหม
โควิดเนาะ
ใช่ครับ ก็เลยไม่สามารถที่จะแบบออกกองได้ จริงๆก่อนหน้านี้ใจตุ้มๆต่อมๆมากครับ เพราะว่า
เออ
ต้องรอมาตรการว่าวันนี้ออกกองได้ไหม พรุ่งนี้ออกกองได้ไหม อะไรอย่างเงี้ย ก็คือแบบโอ้โหแบบว่าช่วงนั้นคือแบบหัวหมุนกันเลยทีเดียว
ครับ อืม
ค่ะ
คือมองว่าพอปรับเปลี่ยนจากเรื่องของการเป็นนักแสดงเอง
ครับ
แล้วก็มาลงดูแลพรอเจกต์ใหญ่ ๆ แบบนี้เอง มันเพิ่มสกิลเราในเรื่องของการทำงานด้านบันเทิงขนาดไหนครับน้องเซ้นต์ครับ
ครับ โอ้ยผมผมเอาตรงๆเลยนะ แรกๆอะครับผมผมแบบเรายังไม่มีประสบการณ์เยอะขนาดนั้นนะครับ เราใช้ประสบการณ์จากแค่ตอนที่เราเป็นเบื้องหน้า เพื่อเอามาสันนิษฐานเป็นเบื้องหลังนะครับ เราก็เราก็ลองทำเรื่อยๆครับ ได้พี่ผู้กำกับเอง ได้แบบว่าโปรดิวเซอร์ ได้หลายๆคนอะไรเงี้ยมาช่วยปุ๊บเราก็แบบเออเริ่มเข้าใจได้เรียนรู้งานในรูปแบบต่างๆ แล้วก็แบบว่าทำมาเรื่อยๆครับ
อืม
จนตอนนี้ก็โอซีรีส์แอบหลงรักก็คือแบบว่าแบบแบบออกมาเป็นรูปเป็นร่างแล้ว ตอนนี้สามารถถ่ายทำได้พอสมควรอะไรอย่างเงี้ยออกมาตัดต่ออะไรอย่างเงี้ย
เออ
ซึ่งเราก็รู้สึกว่าเออเออแบบชื่นใจครับชื่นใจ
เออ
อืมเซนคะทำการบ้านหนักไหมคะกับการที่ตอนแรกเนี่ยเราเป็นนักแสดงอะไรอย่างงี้
ครับ
อืม
ใช่ไหมคะแต่เราต้องพลิกบทบาทมาเป็นคนดูเป็นคนคิดเองทั้งหมดอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ โอ้มันมันแตกต่างกันพอสมควรครับ ตอนแรกผมรู้สึกว่าแบบเอองานเบื้องหลังอาจอาจจะไม่ได้แบบว่าแบบอาจคือเหมือนกับงานเบื้องหน้าครับ เราจะรู้สึกว่ามันเป็นการที่แบบถ่ายทอดการแสดงใช่ไหมงานเบื้องหลังอาจจะไม่ใช่การถ่ายทอดการแสดงแต่เป็นการวางแผนมากกว่าอะไรเงี้ยแต่พอพอมาทำเบื้องหลังอะครับคือเบื้องหลังอะต้องทั้งถ่ายทอดและทั้งวางแผนเลยนะ
อา
เพราะว่าการถ่ายทอดนะครับตั้งแต่บทละครอะคือเราผมอยู่ตั้งแต่ขั้นตอนการทำบทละครครับซึ่งบทละครมันก็ต้องถ่ายทอดความเป็นการแสดงเข้าไปตั้งแต่บทละครแล้วอะจนกระทั่งมาทำแบบว่าเออ
ครับ
breakdown เองทำแบบ location นู่นนี่นั่นทุกอย่างที่ทำออกมาแล้ว ซึ่งก่อนหน้านี้ครับตอนเราเป็นนักแสดงเรารู้สึกว่าเราเราส่วนใหญ่เราเราก็แบบว่าแบบเอา breakdown มาปุ๊บแล้วเราก็เล่นตาม breakdown ที่เขาแบบเขียน breakdown มามาทำการบ้านมาทำการบ้านเกี่ยวกับการแสดงแล้วก็นำไปแสดงแต่นี่คือเราต้องวางแผนก่อนที่เขาจะไปอยู่ในขั้นตอนนั้นนะครับก็เป็นงานอีกรูปแบบหนึ่งแต่สนุกเหมือนกันเลยครับจริงๆแบบผมว่ามันแตกต่างกันนะแต่มันก็เป็นความสนุกที่แบบว่าอร่อยในคนละแบบกัน
ครับ เออ อืมต้อง
อื
เออแสดงว่า
ม
ครับ
ต้องวาดภาพว่าเราอยากจะได้มุมมองไหนในฉากนั้น ซีนนั้นไว้ด้วยอยู่แล้ว
ใช่
ใช่ครับเหมือนเหมือนเราแบบเราต้องฝึกจินตนาการมากอะครับเราแบบเอออยากได้แสงแบบนี้อยากได้สีแบบนี้อยากได้กล้องแบบนี้คือผมก็ไปนั่งตามหานะรู้สึกว่าแบบเอออยากอยากอยากให้อยากให้มุมแบบเนี้ยอยากได้แสงแบบนี้เลยต้องทำยังไงอะไรก็ไปนั่งตามหาครับผมก็อย่าง
ถูกไหม? เออ <chuckles> อืม อืม
ในในซีรีส์เราเราใช้กล้องที่ถ่ายเป็น หก เค เอช ดี อาร์ เลย
โอ
อื
ใช่ครับแล้วก็นำ
้
ม
แต่ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะในทางการการแบบว่าเออฉายอะครับอย่างแบบบ้านเราเองอะไรเงี้ยก็จะส่วนใหญ่ก็ยังยังแบบอาจจะเป็น
ครับ
โฟร์ เค ในบางช่องทางอะไรเงี้ยอาจจะยังไม่ถึง หก เค อะไรเงี้ยแต่เราก็ผมก็ถ่ายถ่ายถ่ายแบบว่าทั้งแบบว่าแต่ละซีนนะครับก็คาดหวังว่าเอ้ยอยากจะแบบให้คนเห็นเป็น
ครับ
โฟร์ เค เอช ดี อาร์ อย่างแบบเราจะได้เห็นเต็มๆกันในช่องสามใช่ไหมครับแล้วถ้าใครอยากได้แบบความจุใจของระบบ โฟร์ เค เอช ดี อาร์ เองก็มาดูได้ใน YouTube ของ Idol Factory เพราะว่าตอนแรกคือผมอะผมผมแบบตามหามากเลยไงว่าแบบว่าช่องทางไหนอะที่เราจะสามารถฉายได้ให้เต็มๆ โฟร์ เค เอช ดี อาร์ จริงๆนะครับก็มาจบอยู่ที่แบบ YouTube นี่แหละครับตอนแรกก็คือในไทยเองตอนนี้มีสองแอปพลิเคชันครับที่ทำได้ก็คือ YouTube กับกับ Netflix แต่ว่าเราก็เลยเลือกที่จะลงทาง
อา
YouTube ก่อนจะได้ parallel กับทางช่องสามได้เลยประมาณนั้นครับ
เออ
อ๋อ
จริงสงสัย
ใช่
หาน้องเซ้นต์ครับว่า ในเรื่องของการเลือกเรื่องละคร
ครับ
แล้วก็ตัวนักแสดงเอง อย่างเงี้ยครับ
อืม
การตัดสิน
ครับ
การตัดสินใจ โอ้โฮกระบวนการขั้นตอนมั่นต้องยากมาก
ใช
ๆ แน่ ๆ เลย
ครับ
อืม
เล่าให้ฟังหน่อย
โอ้เราเราตามหามาครับจริงๆเริ่มเริ่มจากว่าตอนทำเลิกเลิกซีรีส์เรื่องนี้มาครับผมก็จริงๆ
ครับ
cast cast จากน้องในค่ายก่อนเลยครับจริงๆน้องในค่ายคือน้องเซงวิชัยใช่ไหมครับก็
อา
cast น้องเซงวิชัยก่อนเองเออน้องสามารถเล่นบทนี้ได้ในตัวละครนี้ได้ก็โอเคเราก็โล่งใจไปเปาะหนึ่งครับเป็นตัวละครที่ชื่อว่าโต๊ะใช่ไหมครับแล้วก็จะมีตัวละครสำคัญอีกตัวละครหนึ่งก็คือชื่อพี่เหนือครับซึ่งพี่เหนือเนี่ยเราก็ cast ครับซึ่งอันนี้คือแบบเป็น Open Cast เลยตอนนั้นที่เราเปิดกันแต่เป็นลักษณะว่าแบบส่งมาออนไลน์อะไรเงี้ยครับผมเราก็
ครับ
cast กัน cast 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 แบบเยอะเหมือนกันนะครับณตอนนั้นน่าจะแบบโอ้หลายคนมากอ่ะ
อืม
จนจนเราแบบได้ได้พี่บิลลี่มาซึ่งทั้งสองคนเขาจะมีความเป็นตัวละครในนั้นอยู่แล้วครับโดยที่ว่าเราเขาเขาทั้งสองคนนะครับตอนมา cast เขาจะพูดเหมือนกับว่าเขารู้สึกว่าชีวิตเขาอะไม่มีความเป็นตัวละครเลยแต่ว่าผมอะมีโอกาสได้คุยแล้วผมรู้สึกว่ามันจะมีความเป็นตัวละครอยู่เล็กๆแต่เราแค่ขยายส่วนเนี้ยในในตัวเขาอะให้มันขยายใหญ่ขึ้นรวมถึงที่เราได้แบบว่าเอ่อตัวน้องเซอร์ไพรส์เองมาหรือว่าตัวเฮงมาอะไรเงี้ยครับทั้งสองคนก็จะมีความเป็นตัวละครเขาเล็กๆอยู่แล้วผมรู้สึกว่าเออมันน่าสนใจซึ่งในในความแอบหลงรักของแต่ละคนอ่ะแต่ละคนก็มีแบบ
ครับ
story ชีวิตที่เออมันก็มีความที่แบบเฮ้ยสามารถหยิบความรู้สึกนี้มาใช้ได้อะไรเงี้ยครับ
เออ
อืม
อา จริง ๆ แล้วในเรื่องนี้เนี่ย เซ้นต์ได้แสดงด้วยถูกไหมครับ?
ใช่ครับ
เออ ใน สของเรา
เออ
เส้นเรื่องของเราที่แอบหลงรักของเรามันเป็นยังไง
ใช่
แฟน
บทบาท character
ๆ อยากรู้แน่นอน
ตัวละครผมใช่ไหมครับไม่ไม่แอบหลงรักใครใครเลยครับตัวละครผมอ่ะจะเป็นเหมือนกับอารมณ์เหมือนแบบเป็นเหมือนเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรนางฟ้าแม่ทูนหัวอะไรครับที่แบบ
ครับ <chuckles>
เขาเรียกว่ากามเทพ
เออ
กามเทพที่เหมือนกับว่าแบบนำพาความรักของสองคนมาเจอกันอะไรอย่างเงี้ยอยากให้เขาสมหวังกันผมมารับเชิญครับเรื่องนี้มารับเชิญอาจจะโผล่แบบแวบแวบแวมแวมแต่ก็มาทั้งเรื่องเลยครับแต่มาแบบเดี๋ยวแวบมาหน่อยเดี๋ยวแวบมาหน่อยเดี๋ยวแวบมาหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อา อ๋อ
ใช่ครับผม
คือแบบให้น้อง ๆ โซโลฝีมือกันเต็มที่ถูกไหมครับ?
เออ
ใช่ ใช่ครับ ตอนแรกกะว่าจะแว็บน้อยๆครับ จะแบบทั้งเรื่องเล่นสักห้านาทีอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้เริ่มแบบไม่ห้านาทีแล้วครับ เริ่มนานกว่านั้นแล้ว
เซนคะถามถึงการตัดสินใจเนี่ยค่ะที่จะนำซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยมาฉายเรามีวิธีคิดยังไงทำไมถึงตัดสินใจแล้วว่าเนี่ยฉันจะทำแนวนี้แหละแบบนี้แหละ
อืม เออ
จริงๆเริ่มเริ่มจากว่าเอ่อที่เลือกซีเอ่อซีรีส์เรื่องนี้ครับ เราไปเจอนิยายก่อนที่ชื่อเอ่อเป็นนิยายแอบหลงรักเนี่ยครับผมเราไปเจอ
ครับ
ค่ะ
ปุ๊บเรารู้สึกว่าเอ้ยนิยายเรื่องนี้มันเกี่ยวกับการแอบหลงรัก แล้วผมก็เชื่อว่าคำว่าแอบหลงรักนะครับทุกๆคนต้องเคยรักใครสักคนหนึ่งโดยที่ว่ามีเป็นรูปแบบต่างๆ ในการแอบหลงรักใครสักคนอะไรเงี้ยครับผมไม่ว่าจะเป็นแบบเออรักแบบว่ารักรุ่นพี่อะไรเงี้ยหรือว่ารุ่นพี่รักรุ่นน้อง
อืม ครับ เออ
หรือว่าแอบรักเพื่อน หรือว่าบางคนอาจจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อความรัก หรือบางคนเสียสละเพื่อความรัก ซึ่งความรักเหล่านี้ครับมันมีความน่ารักมันมีพลังของมันอยู่อะผมเลยเลือกที่จะเล่าเป็นพลังของความรักที่ออกมารูปแบบของแอบหลงรักประมาณนั้นครับ
เออโอ้โฮ
อืม
ขยายความขนาดนี้ต้องถามต่อว่า แล้วเซ้นต์ล่ะครับ
ครับ
โมเมนต์แอบหลงรักนี้ มันเคยเกิดขึ้นตอนไหนยังไงไหนลองเล่าให้เราฟังนิดหนึ่งนะครับ เออ
ของผมเหรอโอ้ยผมผมแบบผมเป็นคนแบบแอบหลงรักกับทุกอย่างตลอดเวลานะ
อา
อย่างอย่างทุกวันนี้ผมผมก็แอบหลงรักเฟอร์รารี่อยู่แล้วผมก็หวังว่าสักวันหนึ่งผมจะมีโอกาสได้รักกับเขาจริงๆสักทีกับเฟอร์รารี่นะฮะ
เออ
ค่ะ
<laughs> ประมาณนั้น
ใช่ไหม
ไปไปเฟอร์รารี่แล้ว
อะไป Ferrari เลย เออ สุดท้าย
มันแพงมากเลยอ่ะ <laughs> คันหนึ่งตั้งยี่สิบกว่าล้าน
แต่เราถามว่า เออ มีใครมาดง เขาเรียกว่า เขาเรียกว่า มาเป็น
ครับ
หรือยัง อย่างเงี้ย ก็ไม่ได้คำตอบนะ
เออ ไม่มีดูเฟอร์รารี่ไว้
ไม่มีคำตอบ เออ แอบ ก่อน
รักเฟอร์รารี่ไปก่อน
เออ แต่จริง
ไม่เคยเคยถ้าถ้าแบบเป็นตัวบุคคลอะไรอย่างเงี้ยครับผมชีวิตชีวิตผมผมก็เคยก็เคยแบบว่าผมก็เคยแอบหลงรักรักใครสักคนอะไรอย่างเงี้ยก็มี
ๆ
moment เหมือนที่ผมเล่ามานี่แหละแบบเป็น story ที่เราก็เคยแอบหลงรักใครสักคนนึงอะไรอย่างเงี้ยถึงแม้ว่าอย่างส่วนตัวผมแบบเวลาแอบหลงรักใครผมจะแบบรู้สึกว่าเราจะยังอยู่ในชีวิตเขาหรือไม่อยู่ในชีวิตก็ได้แต่ขอให้เห็นรอยยิ้มและความสุขของเขาก็พอ
อืม อุ๊
เฮ้
ยเอาจริง
ย
ๆ นะ ตอนนี้เนี่ยโดนตกไปแล้วอีก หนึ่ง รอบ <laughs>
<laughs> ครับ
อา
เขิน
ใช่ คือพูดมาเหมือนกับ เอ๊ะ น้องบอกเราหรือเปล่านะ คือเราเชื่อว่าแฟน
เออ
ๆ ที่อยู่ทางบ้านเนี่ย น่าจะคิดเหมือนเราสอง
ใช
คน
่
จริง ๆแล้วนอกจากเซ้นต์จะทำเรื่องของซีรีส์แล้วเนี่ย
ครับ
เหมือนล่าสุดเพิ่งจะชิมลางเกี่ยวกับงานพิธีกรมาด้วยใช่ไหมครับ?
ใช่ครับไปเป็นพิธีกรรายการ
เออ
T-pop Stage มาครับ
เออ
โอ้โหเป็นยังไงคะบทบาทพิธีกรที่เราได้แบบไปลองเป็นพิธีกร
เล่ากันหน่อยเป็นไงบ้าง?
โอ้ ตื่นเต้นมากครับ คือตอนผมผมทำเอ่องานพิธีกรนะครับ เรา
ค่ะ
เราแบบว่าไม่มีประสบการณ์การเป็นพิธีกรมาก่อนเลย คือเคยเป็นพิธีกรแค่พิธีกรมหาลัยพิธีกรโรงเรียนอะไรเงี้ยครับผมที่จะเป็นงานแข่งขันวิชาการอ่ะเรานึกถึงว่าแบบมันแข่งขันวิชาการนะครับ
ครับ
มันมันไม่ใช่อารมณ์แบบสนุกแบบนี้มันจะแบบว่า
ค่ะ
สวัสดีครับตอนนี้นะครับถึงเวลาที่เราจะเริ่มต้นงานแข่งขันวิชาการแล้วอะไรเงี้ย มันจะไม่เหมือนพิธีกรที่จะต้องมาสนุกแบบสวัสดีครับตอนนี้นะครับขอต้อนรับสู่รายการ T-Pop Stage อะไรเงี้ยมันก็จะเป็นอีกอารมณ์นึงนะครับซึ่งผมอ่ะตอนแรกผมแบบกังวลมากเลยนะก็คือแบบ
เย้
ค่ะ
ว่าไปทำการบ้านเยอะมากครับผมดู ตั้งแต่ดูแบบทุก อี พี อะครับของรายการก่อน แล้วก็รู้สึกว่าอยากรู้ว่า mood and tone ของทางช่องเองเนี่ยเขาอยากจะได้อารมณ์ไหน ผมก็ไปนั่งตามเก็บนั่งตามดูพิธีกรต่างๆในช่องนะครับ ดูแบบแล้วก็ดูมุมเทคนิคการพูดสไตล์ของเขาต่างๆ
ครับ
แล้วก็ลองปรับแต่ละอย่างเนี่ยเข้ามาใช้ของเราเองอะไรเงี้ยครับผมก็คือแบบเออเราเราเราแบบทำการบ้านหนักมากครับผมถึงกับขั้นว่าก่อนก่อนวันนั้นประมาณสองวันนะครับนอนไม่หลับ
ค่ะ
นอนไม่หลับแล้วก็แบบเออนอนไม่หลับเลยแล้วก็แบบผมนอนไม่หลับผมผมก็นั่งตื่นมาดูเลยครับเปิดเปิดแล้วก็ดูแบบเข้า
เออ
YouTube เปิดแล้วก็ดูรายการของทางช่องนี่แหละแล้วก็นั่งดูวนไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยแล้วก็นั่งจดคือผมมานั่ง
อา ๆ
list เลยนะว่าแบบเออแบบเราอยากจะใส่อะไรเพิ่ม อะไรที่เรารู้สึกว่ารายการต้องการเพิ่มอะไรเงี้ยผมก็ทำการบ้านลงเรื่อยๆเลยแล้วก็จนแบบเริ่มต้นเป็นพิธีกรในในทางแบบเออทาง
อืม
Workpoint T-Pop Stage ครับ
ค่ะชอบไหมคะเซนบทบาทพิธีกร
อืม เออ
สนุกมากสนุกมากครับ
ผู้พูด อืม
คือแบบปกติเล่นละครตลอดเลยเราเราจะมีเป็นสคริปต์และบทที่เขาแบบเตรียมไว้ให้ใช่ไหมครับ
ครับ
คือผมผมบอกเลยนะคือแบบงานพิธีกรมันก็จะมีเป็นสคริปต์เป็นคร่าวๆถูกต้องไหมครับว่าจะต้องถามอะไรจะต้องอะไรคือผมแบบไปไกลมากอ่ะอยู่อยู่ในสคริปต์ด้วยแล้วก็แบบออกไปนอกแบบสคริปต์แบบไปไกลอย่างสมมติว่าสคริปต์เขียนมาสามบรรทัดเราพูดไปยี่สิบกว่าบรรทัดอะไรเงี้ยคือมันสนุก
ค่ะ
อืม
มากครับมีความเป็นตัวตนพอสมควรที่เราใส่ความเป็นตัวตนของเราพอสมควรแต่จริงๆคือแบบจากประสบการณ์นะครับที่ผมแบบสรุปจากดูรายการทั้งหมดอ่ะผมรู้สึกว่าคำว่าพิธีกรเหมือนกับว่าเราเราคือเจ้าบ้านนะครับแล้วเราเหมือนจะทำยังไงให้เหมือนแบบว่าเออเขาเป็นแขกที่มาบ้านเราแล้วเขารู้สึกสบายใจแล้วแบบอยากจะแชร์อะไรให้กับทุกคนฟังในบ้านเรามากที่สุดผมผมได้นิยามคำนี้มาเวลาผมทำงานพิธีกรครับ
ครับ ครับ อืม อืม
อืม
พอได้ทำงานพิธีกรแล้วตัวนี้เนี่ย เออแน่นอนว่ากับสิ่งที่เราเตรียมตัวมา
ครับ
พอถึงเวทีจริงเนี่ย ฟีลลิงมัน เป็นยังไงบ้างเออ
เออ
มันตื่นเต้น มันแตกต่างขนาดไหนครับ?
ผม ครั้งแรกเลยขึ้นไปบนเวทีครับตื่นเต้นมากพูดพูดรัวเลยพูดรัวแบบว่าแบบเหมือนเหมือนตอนขึ้นไปตอนเทปแรกที่ถ่ายอะครับยังไม่ได้ถ่ายเทปเปิดยังไม่ถ่ายช่วงเปิดตัวแต่ถ่ายช่วงเข้ารายการเลยอะแล้วคือ
อืม
ผมอะขึ้นไปแบบไปคุยกับไปคุยกับแบบว่าเออทางทางแบบว่าศิลปินเลยอะไรเงี้ยครับผมซึ่งแบบตื่นเต้นมากแบบคือขึ้นมาบนเวทีด้วยว่าจะได้แนะนำตัวก่อนอะไรเงี้ยเราก็เตรียมการแนะนำตัวไปอย่างดีครับพอไปถึงไปถึงหน้างานปุ๊บโหเราขึ้นไปแบบไปสัมภาษณ์แบบนักแสดงก่อนเลยศิลปินก่อนเลยอะไรเงี้ยครับผมเราก็รู้สึกว่าตื่นเต้นแล้วพอเป็นศิลปินที่เราเราแบบบางศิลปินบางท่านนะครับก็เป็นไอดอลเราในวัยเด็กอะไรเงี้ยครับผมหรือว่าแบบบางท่านผมก็ตามผลงานก็คือตื่นเต้นครับคือทุกวันนี้เจอศิลปินทุกท่านยังตื่นเต้นเลยนะอย่าง
ครับ <chuckles>
อย่างแบบเอ่ออาทิตย์ล่าสุดนะครับจะมีพี่ Slot Machine มาใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
แล้วผมผมก็แบบก็พูดในวัยเด็กผมเลยอ่ะผมเอาเอาคือพี่ Slot Machine เขาจะมีเป็นหน้ากากเอเลี่ยนใช่ไหมครับที่เป็น
อา
ค่ะ
หน้ากากของเขาผมก็เอาแบบเราเราไม่มีหน้ากากกันในวัยเด็กอ่ะผมก็เล่าบนเวทีแล้วผมเอาหม้อมาใส่หัวแล้วก็เขินแบบอุ้ยเล่าเล่าเล่าเรื่องวัยเด็กไปแล้วเอ๊ะจะเป็นอะไรไหมนอจะออกอากาศได้ไหมนออะไรอย่างเงี้ยครับ
<chuckles>
เออ
ใช่ครับแต่สุดท้ายก็ออกอากาศนะครับผมก็นั่งดูผมเองเออก็ขำตัวเองเหมือนกัน
เออ
<laughs> ว่าพูดอะไรลงไปประมาณนั้นครับ
คือหลังจากออกอากาศแล้วเนี่ย แฟน ๆ กับ feedback เนี่ยเยอะเลยนะครับ น้องเซ้นต์ชื่นชมอย่างมากเลย
ครับ
เราได้อ่านคอมมงคอมเมนต์ของแฟน
คอมเมนต์ต่าง
ๆ บ้างไหมครับ?
จริงๆต้องต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนเลยครับผมจริงๆทั้งทั้งเออแฟนๆแบบชาวมึงเอ๋อแฟนคลับผมเองหรือว่าจะเป็นแบบแฟนๆรายการ T-Pop Stage หรือว่าแฟนๆช่อง Workpoint เองนะครับผมหลายๆคนแบบให้การตอบรับดีมากแล้วก็แบบว่าแบบต้อนรับเราดีมากครับวันที่เรามีโอกาสได้เป็นพิธีกรแล้ว on air วันแรกอะไรอย่างเงี้ยครับผมจริงๆต้องขอบคุณทุกๆคนแล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ของทางช่องด้วยที่ให้โอกาสผมครับ
ค่ะ อืมเซนอยากจะแบบพิธีกรเนี่ยมีหลายรูปแบบเซนในใจเซนเนี่ยเซนอยากเป็นพิธีกรในรูปแบบไหนสนุกสนานเฮฮาเป็นทางการหรือว่าแบบข่าวจริงจัง
เออ เออ
ผมว่าผมน่าจะไปทางสนุกสนานนะ <laughs> คือแบบเคยเคยทำเคยทำวิชาการมาแล้วแล้วมาสนุกสนานอะไรเงี้ยคือผมเป็นผมผมนิยามว่าผมดูเป็นคนพูดไปเรื่อยเหมือนกันอะไรเงี้ยแบบ
เออ เออ
เออ
เพื่อนๆชอบบอกว่าผมพูดไปเรื่อยอะไรเงี้ยผมเลยรู้สึกว่าเออเราเราปกติเวลาเราพูดนะครับเราไม่เคยพูดแล้วแบบมีคนฟังเราเราแบบว่าแบบสามารถแบบได้เยอะเยอะเท่ากับการมาอยู่ในช่องปกติผมแบบจะพูดชอบพูดให้แบบครอบครัวฟังหรือว่าแบบมีพี่ๆแฟนคลับผมจะพูดให้พี่ๆแฟนคลับฟังใช่ไหมครับแต่วันนี้คือแบบมีโอกาสพูดได้แบบในช่องทีวีครับคือคนดูทั้งประเทศอะไรเงี้ยคือโอ้ดีใจจังเลยมีโอกาสที่มีคนฟังเราพูดเยอะๆอะไรเงี้ยครับผมชอบพูด
อา เออ
มาก
นี
เออค่วามสุขของคนรักกันใช่ไหมเซนแล้วมีคนฟังเราเนาะ
ครับ ใช่ครับ
เออ
ใช่ครับพูดผมพูดแบบพูดไม่หยุดเลยก็คือเคยเคยแบบวัยเด็กอ่ะอันนี้คือแม่มาเล่าให้ฟังแล้วแบบว่าเด็กๆผมพูดขนาดว่าพอแบบแม่ไม่ฟังผมพูดใช่ไหมผมก็ไปหยิบหน้าแม่มาแล้วก็แบบแม่
อืม
หันมาฟังนะ
ฟังเซนพูด <laughs> จริงๆเป็นคนพูดพูดแบบชอบพูดมากครับ
เลย เออ เอาจริง ๆ แล้วนอกจากเรื่องของการพูดการทำละคร
อืม
การแสดงแล้ว อีกหนึ่งเรื่องที่เราเห็นโลดแล่นอยู่เลย
ครับ
เรื่องการร้องเพลงอา นี่
เออ
น้องเซ้นต์ก็อีกหนึ่งคนนะจ๊ะบอกเลยว่าเสียงดีมาก
เสียงดีนะ
อา กับล่าสุด
ครับ
เอ่อ ทำร่วมงานกับเจ้าพ่อเพลงซีรีส์วายใช่ไหมครับผม
อืม
อ
เป็นไง
ใช่ครับ
า
บ้างคะ
ใช่ใช่อ่าอย่างอย่างล่าสุดอะครับผมถ้าแบบล่าสุดเลยนะครับเพลงล่าสุดที่ปล่อยออกมาเลยจะเป็นจากกับร่วมกับเทโลครับเป็นเพลงที่ชื่อว่าผิดไหมที่ฉันไม่กลับไปรักเธอครับผม
ครับ อา
อืม
เป็นไงบ้างเพลงนี้มัน
แนวเพลงยังไงคะ
แนว แนวเพลงเหมือนกับการเอามาร้องใหม่ใช่ไหม หรือยังไงครับน้องเซ้นต์
ใช่ครับจริงๆเป็นเพลงที่เหมือนศิลปินหญิงอะครับของทางเทโลอะเคยร้องไปแล้วอะไรเงี้ยแล้วอันนี้เป็นโปรเจกต์ครับที่แบบว่าเราจะเอาเพลงครับของศิลปินหญิงเนี่ยมาร้องในเวอร์ชั่นของศิลปินชายคือส่วนใหญ่จะเป็นเพลงในยุคประมาณเก้าสิบใช่ไหมครับแล้วเราลองมาเล่าในความเป็นเก้าสิบและความรักในช่วงเก้าสิบเนี่ยเรามาลองเล่าในยุคของแบบว่าเออแบบว่าปีแบบว่าสองศูนย์
เออ
สองหนึ่งดูอะไรเงี้ยประมาณนั้นครับว่าแบบเอ้ยความรักถึงแม้ว่าเวลามันผ่านไปนานแค่ไหนอะแต่คำว่ารักมันยังเหมือนเดิมเสมอประมาณนั้นครับ
เอ อ
ใช่เพราะว่าทุกยุคสมัยทุกคนยังมีความรักเหมือนเดิมครับและทุกคนก็ยังมีทั้งอกหักมีสมหวังและผิดหวังเหมือนกันประมาณนั้นครับ
เออ เออ การทำการบ้านกับเพลงนี้ เพราะว่าแน่นอนว่าเรื่องของต้นฉบับ
ใช
ก็เป็นอีกหนึ่ง่เพลงที่โด่งดังเหมือนกัน
อืม
พอเรา
ใช่ครับ
มันรู้สึกกดดันไหม? เออ
โอ้กดดันพอสมควรครับ คือตอนแรกอ่ะเราเราร้องกับลองลองคีย์เมโลดี้ของของพี่ก่อนพี่เขาก่อนเลย ซึ่งแบบเมโลดี้ของพี่ที่เขาทำเอาไว้อะครับ เป็นเมโลดี้ผู้หญิงเลย เป็นคีย์ผู้หญิงเลย
ครับ
ซึ่งเราก็แบบว่า โอ้เราจะร้องคีย์ผู้หญิงได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นครับผมก็พยายามพยายามร้องครับจนแบบเออหาคีย์กันจนแบบได้ได้คีย์กันอะไรเงี้ยก็ทำการบ้านครับแล้วมีการฝึกฝน ซึ่งมีการเวิร์กช็อปในของเพลงเองนะครับซ้อมกันแบบ สามสี่ ครั้งเลยก่อนที่เราจะไปอัดจริงเองอะไรเงี้ยแล้วก็มีการแบบเออในเรื่องของอารมณ์ทำเรื่องของอารมณ์อะไรเงี้ยเพราะว่ามันจะเป็น feel ของความรักที่เป็นอีกรูปแบบหนึ่งเพราะปกติเราเราจะเจอเราจะเจอเพลงที่อกหักหรือ
อืม
ค่ะ
ครับ
ว่ารักเลยถูกต้องไหมครับแต่เพลงเนี้ยมันเล่าเหมือนกับว่าฉันก็ฉันก็เคยรักเธอนะแต่แค่วันเนี้ยเราไม่สามารถรักกันได้เหมือนเมื่อก่อนแล้วเพราะวันเนี้ยเราเป็นแค่ความรู้สึกดีๆซึ่งกันและกัน
เออ
เออ แล้ว
อา
ครับ
แล้วนะคะชอบแบบท่อนไหนเป็นพิเศษไหมคะพอเราได้ร้องไปแล้ว
ครับ
เราชอบไหมว่าท่อนไหนที่แบบโดนใจทัดใจเราที่สุดเลย
ผมว่าท่อนฮุกเลยนะ
อา
เหรอ
ท่อนฮุกเลยท่อนฮุกเลยแล้วก็ท่อนฮุกที่ที่บอกที่ร้องเหมือนกับว่าผิดไหมที่ฉันไม่กลับไปรักเธอมันก็จะเป็นคำถามนะครับว่าผิดไหมที่ฉันกลับไปรักเธอหรือว่าสิ่งที่แบบผมเชื่อว่าคนที่มามามาถามเราอ่ะมันจะมีเหมือนคำคำคำตอบในคำถามในเพลงอยู่อะครับว่าเหมือนกับว่าถ้าถามว่าเธอโกรธไหมเอ้ยถ้าถ้าถ้าถามว่าฉันโกรธไหมไม่โกรธก็เป็นการบอกเขาหมดแล้วว่าเราไม่โกรธเขานะเราไม่รู้สึกไม่ดีกับเขานะเรารู้สึกดีกับเขาทุกอย่างแต่แค่คำว่ารักของเราอ่ะมันไม่สามารถเป็นชีวิตคู่ได้เหมือนเมื่อก่อนแล้วอะไรเงี้ยครับ
อืม
อืม
ใช่
เอาจริง ๆ คือเราฟังกันใน เอ่อ บทเพลง
ใช่เยอะแล้ว
เยอะแล้วนะอา แฟนคลับเขาเรียกว่า โอ้โฮ
<chuckles>
ฟังกันเยอะถล่มทลายทีเดียว
อืม
ทีนี้เนี่ยอยากจะฟังแบบสด ๆ ตรงนี้อะเซ้นต์ครับ
ได้
ได้ไหมคะ
ให้กับ
ครับ
ลึกบันเทิงของพี่หน่อยได้ไหมครับ?
เออ <chuckles>
ได้เลยได้เลยครับ
เค อา
โอเค
ค่ะ
ผิดไหมที่ฉันไม่กลับไปรักเธอผิดไหมที่ฉันเปลี่ยนไปจากวันนั้นผิดไหมที่ฉันลืมว่าเราเคยรักกันผิดไหมที่ทำอย่างนั้นผิดไหมที่สงสารหัวใจตัวเอง
เอ
โอ้โฮ
ประมาณ
ปรบ
อ
นี้ครับใช่
มือ
อะ ฟังกันได้ทุกแพลตฟอร์มใช่ไหมครับ
ใช
น้อง่เซ้นต์
ใช่ครับทุกแพลตฟอร์มเลยครับผมหรือว่าถ้าใครอยากดูเป็นแบบ live streaming ก็เข้าไปดูใน YouTube ได้เลยครับพิมพ์เพลงผิดไหมที่ฉันไม่กลับไปรักเธอก็ได้ฟังกันจุใจเลยครับ
เออโอ้โฮ
โอ้โฮ เป็นไง บอกว่าความสามารถจริง
คือมากความสามารถ
ๆอะคุณ
แต่ยังไม่หมดนะ เพราะว่าในช่วงวิกฤตโควิด
เออ
สิบเก้า นี้เนี่ย เซ้นต์เขาก็มีพรอเจกต์ แล้วก็ลงพื้นที่
อื ม
ลงพื้นที่ช่วยช่วย
ครับ
นะฮะเรียกประชาชนที่กำลังเดือดร้อนจากวิกฤตครั้งนี้ด้วย
เหลือ ค่ะ
ใช่ไหมครับเซ้นต์ พรอเจกต์อะไรเอ่ยครับ?
ใช่ครับผม เอ่อล่าสุดที่ทำไปคือจริงๆมีสองโปรเจกต์ครับเป็นโปรเจกต์แรกเป็นโรงพยาบาลราชทัณฑ์ครับก็เอ่อมีการได้รับบริจาคจากทางพี่ๆแฟนคลับด้วยบางส่วนครับผมแล้วก็เป็นเงินส่วนตัวผมด้วยอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็เราก็เลยแล้วก็นำนำเงินส่วนนี้ครับผมไปซื้อเป็นชุด พี พี อี เครื่องแบบว่าตรวจออกซิเจนหรือว่าเป็นแบบหน้ากากอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็เจลล้างมือต่างๆหรือว่าแมสนะครับผมไปบริจาคที่แบบว่าเออโรงโรงพยาบาลราชทัณฑ์นะครับผมแล้วก็จะมีการกระจายของโรงพยาบาลราชทัณฑ์เนี่ยกระจายไปทั่วประเทศไทยเลยที่เป็นของเอ่อทางแบบว่าเออเรือนจำต่างๆในประเทศไทยประมาณนะครับแล้วก็เป็นโรงพยาบาลที่เป็นราชทัณฑ์ต่างๆด้วยครับผมแล้วก็อีกโปรเจกต์นึงครับผมล่าสุดเลยเพิ่งไปมาเมื่ออาทิตย์ก่อนครับเป็นโปรเจกต์เกี่ยวกับว่าเออผมอ่ะเป็นศิษย์เก่าของทางมสวใช่ไหมครับเราบังเอิญว่าแอบไปเห็นแบบ Twitter ของอาจารย์ผมอะครับที่มหาวิทยาลัยท่านโพสต์ถึงว่าเอ้ยมีมีแบบต้องการนะตอนนี้แบบคือทางทางโรงพยาบาลแบบขาดแคลนมากอะไรเงี้ยผมก็เลยแบบเห็นปุ๊บก็เลยแบบ นั่งคิดเลยว่าเอ๊ะเราจะไปหาเงินจากไหนดี <laughs> ที่แบบจะมาช่วยตรงนี้ก็อยากช่วยมากครับผมก็เลย
อา
เปิดเป็นโปรเจกต์เอาเสื้อนี่แหละครับผมที่ที่เรามีมีอยู่ทางกับทางบริษัทอะไรเงี้ยเอาเสื้อออกมาขายเพื่อที่จะเอาเสื้อที่ขายตรงเนี้ยเอาเงินไปทำบุญครับผมก็เหมือนกันครับเป็นชุด พี พี อี เป็นแมสเป็นอุปกรณ์ต่างๆเหมือนกันทางการแพทย์แล้วก็เอาไปบริจาคซึ่งผมแบบไปคุยกับกับแพทย์ที่ทางแบบว่าเอ่อมสวองครักษ์ครับเป็นโรงพยาบาลมสวองครักษ์ก็คือแบบ
ครับ
ขาดแคลนมากจริงๆนะครับผมถึงขั้นเขาบอกว่าบางครั้งบางวันเนี่ยหรืออาจารย์เองที่คุยกับผมก็คือเขาบอกว่าบางวันเนี่ยเราเราแบบนั่งคิดเลยนะว่าชุดหรือว่าอุปกรณ์ทางการแพทย์อยู่ได้อีกแค่อาทิตย์เดียวแล้วคือหลังจากนั้นน่ะก็คือไม่รู้แล้วว่าจะต้องหาจากไหนมาเพราะสั่งก็สั่งไม่ได้หาก็หากันไม่ได้อะไรเงี้ยงบประมาณไม่พออะไรเงี้ยครับผมซึ่งผมรู้สึกว่าเราอยากจะช่วยตรงนี้จริงๆอ่ะแล้วจริงๆคือแบบหลายๆคนนะครับผมคือจริงๆนอกจากผมทำแล้วเนี่ยผมผมโพสต์โพสต์ไปก็มีพี่แฟนๆคลับอะครับผมคอยส่งไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับผมคือจริงๆต้องขอบคุณพี่แฟนคลับทุกคนมากแล้วก็อยากร่วมอนุโมทนาสาธุบุญกับทุกคนด้วยนะครับผมที่มาร่วมบุญกันในครั้งนี้แล้วก็ที่ทำบุญกันเรื่อยๆเลยครับผม
อืม เออ
อืมเราก็อนุโมทนาบุญกับน้องด้วยนะคะ
อืม ใช
ครับ
่ครับ
ก็เป็น
สาธุนะครับอนุโมทนาสาธุครับ
ค่ะเซนก็จะถ้าเกิดมีโอกาสก็จะช่วยเหลืออย่างนี้ตลอดถูกไหมคะถ้าเกิดเราพบเจออะไรคนที่เดือดร้อนต่างๆ
ใช่ครับจริงๆผมพยายามทำกิจกรรมอันเนี้ยเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมถ้าแบบเรามีโอกาสอะไรเงี้ยมีช่องทางอะไรที่เราเราทำเราก็จะทำเรื่อยๆแต่จริงๆผมจะมีที่ทำหลักๆอะครับจะมีเป็นกลุ่มเจตนาผ่องใสของผมอยู่แล้วอันนี้ผมทำมาตั้งแต่ประมาณปสามเลยครับใช่
อืม
โอ้โห
ที่ที่ยังคงทำอยู่ที่เราคือแรกๆครับคือกลุ่มกลุ่มผมจะเหมือนกับว่าเราจะเอาแบบว่าบุคลากรนะครับผมที่มีแนวความคิดเดียวกันที่อยากจะช่วยช่วยงานของวัดต่างๆเราจะเข้าไปช่วยตามวัดต่างๆหรือว่ามีงานการกุศลต่างๆเราจะเข้าไปช่วยอะไรครับผมตอนนี้ก็ยังทำอยู่เหมือนเดิมครับ
นี่ ครับ
ค่ะเส้นขาวสุดท้ายอยากจะให้ฝากให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะคนที่ช่วงนี้เนี่ยแน่นอนแหละทุกคนก็ประสบปัญหาเนาะวิกฤตโควิด
เออ
สิบเก้าก็อยากได้กำลังใจจากน้องเซนสักนิดนึงค่ะ
ครับ
ได้เลยครับเซนก็ขอเป็นกำลังใจน้อยๆนะครับผมถึงทุกคนเลยนะครับผมช่วงนี้ถ้าใครรู้สึกว่าไม่มีกำลังใจหรือว่าท้อครับผมเชื่อว่าช่วงนี้ทุกคนเราเราเจอเรื่องหนักๆเหมือนกันแหละแต่เราเชื่อว่าถ้าพวกเราจับมือไปด้วยกันนะครับผมในช่วงนี้ผมเชื่อว่าเราจะผ่านช่วงนี้ไปได้ขอให้เราผ่านช่วงนี้ไปได้ไวที่สุดเพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าเราจะผ่านช่วงนี้ไปได้ไวแค่ไหนขอให้ผ่านไปได้ไวที่สุดนะครับผมแล้วก็ถ้ารู้สึกท้อนะครับผมจะมีผมอยู่ข้างๆทุกคนเสมอนะครับผมเป็นกำลังใจทุกคนครับ
อ่าอ่า
โอ้โฮ น่ารักเนาะ น้องอยู่ข้าง ๆ ทุกคนเสมอ
ฝากกำลังใจกันแล้วอัปเดตผลงานกันแล้ว
อืม
ตอนนี้คือทิ้งท้ายสักหน่อย อัปเดตช่องทางต่างๆในการติดตาม
อืม ใช
แล้วก็
่
ผลงานที่กำลังจะเกิดขึ้นฮะน้องเซน
ผลงานค่ะ
ได้เลยครับผมก็ถ้าใครนะครับผมอยากเจอเจอกับเซนนะครับผมสามารถติดตามเซนได้นะครับผมที่เอ่อ ไอ จี เซนซุปนะครับผม S I N T S U P นะครับผมหรือว่า Twitter เองเซนซุปนะครับผม S I N T underscore S U P นะครับผมหรือว่าเป็นช่องทางแบบเซนซุปไทยแลนด์ใน Facebook นะครับผมหรือว่าหวยป่อนะครับผมฮวางมิงหมิงเซนนะครับก็สามารถมาเจอเจอพูดคุยกันได้นะครับผมแล้วก็ตอนนี้ถ้าใครคิดถึงกันสามารถติดตามผลงานผมได้ในตอนนี้มีใน Netflix นะครับ on air อยู่เลยนะครับผมเป็น rerun นะครับเป็นเออในเรื่อง Red Fire Ghost เองนะครับผมบังเอิญรักเองนะครับผมหรือว่าใบไม้ที่ปลิวตอนนี้ก็ยังฉายอยู่นะครับผมแล้วเดี๋ยวเราได้เจอเจอกันน่าจะประมาณต้นปีหน้านะครับผมกับซีรีส์เรื่อง Sing Again นะครับแล้วก็เพลงผิดไหมที่ฉันไม่กลับรักเธอที่เพิ่งร้องไว้เมื่อกี้แล้วก็ฝากเป็นโปรเจกต์ด้วยนะครับแอบหลงรักนะครับผมทุกช่องทางเหมือนกันใครที่อยากติดตามในเรื่องของซีรีส์แอบหลงรักนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเออในเรื่องของ Twitter เอง YouTube เองนะครับผมแล้วก็ Facebook เองนะครับแล้วก็ Twitter เออใน ไอ จี นะครับผมก็สามารถมาเจอเจอกันได้นะครับผมในทุกช่องทางของแอบหลงรักรวมถึงว่าถ้าใครอยากดูคอนเทนต์ต่างๆนะครับผมของแอบหลงรักเนี่ยก็สามารถเจอเจอกันได้ในช่อง Idol Factory นะครับผมใน YouTube นะครับผมซึ่งวันนี้นะครับผมก็ก็จะมีคอนเทนต์มาเรื่อยๆนะครับ
โอ้โฮ
เออ เต็มอิ่มแน่นอนคือเขาเรียกว่าช่วงโควิดแบบนี้แฟนคลับไม่เหงา
เป็นไงคุณ เต็มอิ่ม ไม่เหงา เพราะว่าเซ้นต์มีผลงานตลอด
นะอยากเจอ ถูกต้องอยากเจอเซนไปทุกๆช่องทางทุกแพลตฟอร์มได้เลย
<chuckles>
วันนี้เนี่ยเป็นเกียรติกับคมชัดลึกบันเทิงไลฟ์ของเรามากเลยฮะน้องเซน
ครับ
ใช่
โอกาสย้ำตรงนี้เลยโอกาสหน้าถ้าเกิดว่าสถานการณ์ดีขึ้น
ถูกค่ะ
จะเชิญมายืนข้างๆมาร้องเพลงให้ฟัง
ตรงนี้เลยค่ะ
ได้เลยได้เลยยินดีเลยครับ
ข้างๆได้ไหม ฮะ
มาก
โอ
ได้
<chuckles>
เค
ครับ
ต้องขอบคุณน้องเซนมากเลยนะครับ
ครับขอบคุณมากเลยครับขอบคุณพี่ทั้งสองคนเลยครับขอบคุณนะครับ
ค่ะ
บ๊ายบายครับ
<chuckles>
ขอบคุณน้องเซนนะคร
ค่ะ ขัอบคุณนะคะ
บ
โอ้โห น่ารักมากๆ มากความสามารถขนาดนี้เนอะพี่ฟีเนอะต้องต้องไปติดตามผลงานน้องแล้วแหละ
ใช่ ถูกต้องนี่ฉันอยากจะเอาน้องมายืนข้างๆเออ
แต่พี่ฟีอาจจะต้องหลบไป
ไม่ไม่ฉันนั่งฉันนั่งมองเฉยๆอัดวิดีโอไว้
<laughs> มีความสุขแล้วขอแค่ได้มอง
ให้น้องทำงานแค่นี้แค่นี้แบบใส่ไว้อย่างพี่ก็นิพพานเรียบร้อยแล้ว
อ่าเห็นไหมเชื่อว่าหลายคนก็ฟินเลยแหละวันนี้แบบจุใจมากเนาะให้น้องทั้งรายการเลย
อ่า ใช่ ใช่แล้วครับผมอย่างที่น้องปิมบอกไปครับว่าคนไหนที่อยากติดตามผลงานต่างๆของน้องเซนก็มีทุกๆช่องทางเลยตามแพลตฟอร์มออนไลน์นะครับตอนนี้ก็อยู่ในช่วงโควิดนะอาจจะต้องติด่ตามมาได้ผ่านทางผลงานแบบนี้นะฮะส่วน
<laughs> อืม ค่ะ ใช อืม
ช่วงหลังจากโควิดปุ๊บทุกอย่าง อ่า เคลียร์นะ
เคลียร์แล้วราบรื่น
ก็จะมายืนตรงนี้
ตรงนี้เลย
อ่า น้องเซนสัญญากับเราไว้เรียบร้อยแล้ว
เชิญมาแล้วเนอะพี่ฟีเนอะแล้วต้องติดตามเราด้วยเพราะว่าเราอาจจะมีแขกรับเชิญพิเศษในช่วงทุกๆวันศุกร์เนี่ยพี่ฟีเขาจัดให้คุณผู้ชมที่เป็นสายวายโดยเฉพาะเลยนะ
<laughs> ใช่ อืม เออ ครับผมแต่สำหรับค่ำคืนนี้เชื่อว่าหลายคนคงจะฟินกันไปแล้ว
อืม
แล้วก็เราสองคนเช่นกัน พร้อมๆกับทีมงานนะฮะ
ค่ะ
ติดตามกันได้ใหม่นะครับผมกับคมชัดลึกบันเทิงไลฟ์ทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา
หนึ่งทุ่มครึ่งค่ะแต่อาจจะหลายคนอาจจะยาวไปเลยสองทุ่มไปเลยนะเพราะว่าอยู่ที่ว่าความฟินของเทปนั้นๆเนี่ยจะเป็นแขกรับเชิญคนไหนนั่นเองเนาะ
ถูกต้อง เออ <laughs> ใช่ อ่ะวันนี้นะฮะ
อืม
เราสองคนพร้อมกับทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ